ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเชอเอมนะคะธัญพรยอดนุสิทธิ์ผู้เข้าประกวดหมายเลข1ตัวแทนจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
18 ด้วย
ตอนนี้นะคะอายุ 18 ปีค่ะกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเชมในการประกวด Miss Queen Rainbow Sky 2026 นี้ด้วยนะคะ จากอดีต Miss Teen Rainbow Sky 2024 ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 2 ปีค่ะ น้องเชมเชื่อว่าตัวเองสามารถที่จะเปลี่ยนบทบาทตัวเองจาก teen สู่ queen ได้ ด้วยประสบการณ์การทำงานกับทางสมาคมฟ้าสีรุ้งมามากกว่า 2 ปี และในวันนี้นะคะ น้องเชมก็มาพร้อมกับโครงการเพศกับการศึกษานั้นคือเรื่องเดียวกันค่ะ เพราะในฐานะที่น้องเชมเองก็เป็นตัวของนักเรียนคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังศึกษาอยู่ในระบบการศึกษาไทย แล้วก็ได้พบกับปัญหาว่าเยาวชน LGBTQ ในปัจจุบันนะคะถูกตีตราถูกเหยียดหยามเป็นจำนวนมาก น้องเชมจึงได้จัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อสร้างพื้นที่สีขาวพื้นที่ปลอดภัยให้กับ LGBTQ หลาย ๆ คนนั่นเองค่ะ
เป็นคนจังหวัดภาคใต้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ น้องเชมเดินทางมาจากอำเภอหาดใหญ่เลยค่ะ เพิ่งถึงมาเมื่อวานเลย
ยังไงบ้างแล้วชุดที่เข้าห้องดำสื่อถึงชุดอะไรลูกวันนี้
ชุดพื้นเมืองเลยค่ะจากทางภาคใต้
เออของภาคใต้เลยภูมิใจไหมคะได้ใส่ชุดพื้นเมืองของเรา
ใช่ รู้สึกภูมิใจทุกครั้งค่ะที่ได้มีโอกาสสวมใส่ ก็เป็นลูกปัดมโนรานะคะ สะท้อนให้เห็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นใต้
ว้าว
แล้วก็ผ้าปาเตะผ้าพื้นเมืองของทางภาคใต้ค่ะใช่
เลยใช่ไหมคะอ๋อ อ่ะขอกำลังใจเป็นภาษาใต้เชียร์เรานิดนึงได้ไหมลูก
ค่ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวใต้นะคะ รวมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เด็กใต้คนนี้ในการประกวดครั้งนี้ด้วยนะคะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะภูเก็
ขอบคุณค่ะ
ต